ออกกำลังกาย
รถรถพุงให้นักการดูแล้วรถ
เอาตังอย่างเงี้ย
ช็อตช็อตทำท่าช็อตดิ
เอาตังเร็วรถพุ่งเร็วรถพุ่งเร็ว
กระโดดจะกระโดด
รถพุ่งกันเร็ว
รถพุ่ง
เร็วรถพุ่งเร็ว
โอ้ฟันซี่ใหญ่มากเลย
โอ้ฟันขึ้นตั้งเยอะเลยนะ
ฟันสวย
ไหม
หมา
ไหน
เอารถพุ่งรถพุ่งรถพุ่ง
โอ้โอ้โอ้
ถอยถอยถอย
รถพุ่งเร็ว
เร็วทางนี้
ขอพื้นที่ให้หนูลดพุงหน่อย
เอาพื้นที่หนูรถพุ่งหน่อยแล้ว
เหยียบเหยียบเข้ามาเหยียบเหยียบ
ตรงนี้ตรงนี้
มาเยอะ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 
เหยียบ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 เข้ามาเหยียบเข้ามา
กินน้ำอยากกินน้ำ
อะไรกัน
ถึงได้ไหมอ่ะ
ได้จ้าก่อนที่ลูกจ้าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน
ประกาศกิน
ถ้ากินอย่าเพิ่งเต้นนะ
บังคุงบังคุง
อีกหน่อยต้อง ภารกิจ
บังคุง บังคุงเร็วภารกิจ รถพุ่งทำไงเร็ว
เฮ้ยท่านี้ไม่ได้ร้อนพุงนะเพิ่มหน้าอก
เพิ่มหน้าอก อะไรเห็นฟันเหล็กเห็นฟันเหล็ก
ฟันเหล็ก
เอาให้ทำด้วย
อะไร